คือจริงๆเนี่ยก็ อยากที่จะเห็นทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของการ ออกมาประกวดแบบกันมากกว่านะ เพราะว่ามันเป็นโครงการที่มีความสำคัญมากแม่น้ำเจ้าพระยากับกรุงเทพกับชีวิตของคนไทยเพราะมันเป็นสิ่งที่ควรจะให้คนจำนวนมากได้มีโอกาสที่จะได้แสดงความคิดเห็นที่หลากหลาย แล้วก็นำเอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาค่อยๆดูกันไป มันไม่ได้เป็นสิ่งที่มีความเป็นวิกฤต หรือว่ามีความที่ต้องเร่งรีบที่จะทำ แล้วก็เรื่องใหญ่ขนาดนี้ควรจะต้องให้เวลาอันสมควร นะคะ อย่างแรกเลยคิดว่าตัวเองเนี่ยจะนึกเรื่องของบรรยากาศของการที่เราจะมาพัฒนาพื้นที่ตรงนี้มันควรจะเป็นอะไรที่มีความเป็นมงคล เป็นบวก ร่าเริง เบิกบานในการทำงาน ซึ่งตอนนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็ เป็นจุดเริ่มต้นที่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่เป็นมงคลนะต่อการที่จะทำอะไรกับแม่น้ำสายนี้ แล้วก็จริงๆเห็นด้วยอย่างมากกับเรื่องของการที่จะให้หลายๆฝ่ายได้มีส่วนร่วมใจเย็นๆ ในฐานะที่เป็นนักออกแบบที่อาจจะไม่ใช่เป็นนักผังเมืองซะทีเดียว แต่ว่าก็เป็นสถาปนิก ซึ่งเราก็มีความผูกพันกับเมืองเนี่ยการที่จะออกแบบพื้นที่สาธารณะแบบนี้ แล้วก็เป็นระยะทางที่ยาวขนาดนี้เนี่ยผ่านชุมชนหลากหลายจำนวนมาก เราต้องไม่มีเพียงแนวทางเดียวที่เราจะใช้ไปตลอดทุกหนทุกแห่ง มันควรจะมีความหลากหลายค่อนข้างมาก ไม่ควรที่จะหน้าตาเหมือนกัน ซึ่งมันอาจจะหมายถึงต้องการคนออกแบบหลายๆคนก็ได้ แต่อาจจะมีคนหนึ่งที่ดูแลในเชิงของ ตัว Master Plan เพื่อที่จะเชื่อมโยงทั้งหมดเข้าด้วยกัน